สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่วงพูดจาภาษาโหรกับอาจารย์ชัยเสริฐกิ่งเพชรนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ ก็วันนี้ผมก็มากับคุณนุ่นนะครับนะก็เป็นพิธีกรช่วยนะครับนะก็หา อาจจะแปลกๆหน่อยนะบางท่านนะครับ ถ้าเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรก ในคลิปนี้เราจะมา
วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีกุมในปี 2564 นะคะ ท่านใดที่เกิดราศีกุมสามารถเข้ามาเช็คดวงกับอาจารย์ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรักสุขภาพนะคะ อาจารย์คะ ราศีกุมเนี่ยนะคะ ในปี 2564 เนี่ยมีเรื่องอะไรที่โดดเด่นมากที่สุดคะ
ราศีกุมนะครับ จังหวะที่โดดเด่นก่อนจะพูดเรื่องโดดเด่นต้องพูดก่อนว่า ตอนนี้ราศีกุมเนี่ยนะครับนะตั้งแต่ ต้นปีเลยจะมีดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นตัวแทนของโชคลาภผู้ใหญ่หรือ สิ่งดีๆต่างๆ แล้วเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วยของชาวราศีกุม
ค่ะ
โคจรเป็นวินาศต่อดวงชะตา นะครับ
ค่ะ
โคจรเป็นวินาศต่อเรือนชะตาตนอยู่ในมุมอับแสงที่จะให้คุณต่อดวงชะตา
ค่ะ
ดาวประจำตัวก็โคจรนะครับ อยู่ในเรือนที่4นะครับ อยู่ในเรือนของศุกร์นะครับ ก็ได้ตำแหน่งที่ต่ำต้อยที่สุดนะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็ฉะนั้นแล้วเนี่ย ช่วงมกราจนถึง28มีนานะครับ เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเป็นวินาศ แล้วก็ในช่วงประมาณวันที่28กันยาถึง8พฤศจิกายน 2 จังหวะนี้ชาวลัคนาราศีกุม ต้องระวังกับความเป็นไปในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องผู้ใหญ่ นะครับ หรือการถูกมองไม่ดีถูกเพ่งเล็ง แม้กระทั่งการเจ็บป่วยของผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัว หรือญาติพี่น้องที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่จะเกิดขึ้นด้วย นะชาวลัคนาราศีกุมหากจะมีเรื่องเสียเงิน มีเรื่องริดรอนเงิน หรือมีเรื่องให้ชักหน้าไม่ถึงหลังค่ะจะเกิดขึ้นใน2จังหวะนี้นะ
ค่ะ
ก็คือจะมีเรื่องผันผวนในสิ่งในชีวิตหรืออุปสรรคต่างๆ หรือมันจะเป็นที่เรื่องที่ยากเกินที่จะแก้ไขหากจะเกิดขึ้น ก็คือมกราจนถึง28มีนาแล้วก็28กันยาถึง8พฤศจิกาคือเกิดขึ้นแล้วแบบอาจจะแก้ยากหรือมันคลี่คลายได้ยากอะไรลักษณะนี้ จะเกิดอุปสรรคต่างๆ สติปัญญาก็ต้องระวังในช่วง2จังหวะนี้การลงทุนอะไรใหญ่ๆ การคิดจะทำอะไรใหม่ๆ
ค่ะ
การจะก่อหนี้การจะทำอะไรหรือว่าใจที่มันสุ่มเสี่ยงกับชีวิตเนี่ย ต้องระวังกรอบความคิดในการตัดสินใจให้ดี จะตัดสินใจผิดทำผิดได้ง่ายนะครับ ในช่วง2จังหวะที่ผมบอกไป2จังหวะนี้ให้ต้องระวังในสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะทำอะไรต่างๆในชีวิต ไม่ว่าเป็นเรื่องความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานนะครับนะก็อย่าประมาทนะครับ แต่ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยให้มาเพ่งเล็งนะผมบอกว่าให้มาเพ่งเล็งตรงนี้ดีกว่า ในช่วงวันที่29มีนาจนถึง28กันยายนนี้ดาวพฤหัสบดี หรือเทพพระพฤหัสบดี ซึ่งเป็นตัวแทนของประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นตัวแทนของโชคลาภจะโคจรเข้าทับลัคนาทับเรือนแห่งราหูในรอบ12 ปี พฤหัสจะโคจรเข้า2จังหวะคือ29มีนาถึง28กันยาและก็8พฤศจิกาจนถึงธันวา ฉะนั้นเตรียมรับโชคเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ ลาภะก็คือช่องทางรายได้ใหม่ โชคลาภความสำเร็จสิ่งที่มันเกินคาด นะครับสิ่งที่มันได้มาง่ายๆหรือสิ่งที่มันก่อมันสร้างที่ผ่านมามันจะเป็นอำนวยเป็นลาภเป็นผลให้กับดวงชะตา
ค่ะ
หรือถ้าจะสร้างรายได้ใหม่ช่องทางรายได้ใหม่หรือลงทุนหรือทำดำเนินอะไรต่างๆที่ก่อผลกำไรมาสู่ตน มีโอกาสเข้ามาสู่ดวงชะตา และดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระโคจรทับดวงชะตาด้วยทำอะไรต่างๆก็จะโฟกัสไปที่เงินที่รายได้ที่ช่องทางในการทำมาหากิน นะตัวเรานั่นแหละจะเป็นบ่อเกิดแห่งโชคลาภเกิดรายได้ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าไปตรงนี้ ไปอยู่ในเรือนของราหูเป็น ดาวคู่นี้เมื่อเจอกันเนี่ยทำอะไรอาจจะ ได้กึ่งหนึ่งพอได้มาอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เช่นหาเงินมาได้ไม่ต้องใช้หนี้หรือได้มาต้องไปจับจ่ายออกไปตรงนู้นตรงนี้ นะครับตรงนั้นเกิดขึ้นได้หรือท่านใดรอ การอนุมัติทางการเงิน นะครับ2จังหวะ29มีนาถึง28มีนา29มีนาถึง28กันยายน แล้วก็8พฤศจิกายนจนถึง ปลายปีธันวาคม2564 2จังหวะนี้มีโอกาสได้รับการอนุมัติทางการเงินหรือรอเงิน ต่างๆมีโอกาสได้มานี่คือดวงชะตาในเรื่องของเงินหรือเป็นจังหวะที่จะเหมาะที่จะลงทุนเพิ่ม สร้างก่อกำไรต่างๆนะครับก็รีบทำจะเป็นช่วงที่ปัญญาเปิดคิดถูกทำถูกไว้เรียนไว้ศึกษา มกราจนถึง28มีนาให้รอบคอบให้ตั้งใจให้วิมังสาให้พิจารณาไตร่ตรองทบทวนตำรับตำราให้ดีมีโอกาสที่จะผิดพลาดหรือทำคะแนนได้ไม่ดีเท่าที่ควรหรือได้ครูอาจารย์ไม่ดีนะมกราถึง28มีนาแล้วก็28กันยาถึง8พฤศจิกาเนี่ยนะวัยเรียนวัยศึกษา ก็ระวังผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยหรือพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยเกื้อกูลหรือเข้าใจเราผิดหรือถูกมองไม่ดี ครูบาอาจารย์อะไรต่างๆนะครับ
ค่ะอาจารย์
ก็ต้องระวังมองไม่ดีแต่พอ29มีนาถึง28กันยาแล้วก็ประมาณสัก8พฤศจิกาจนถึงธันวาคมเนี่ย เป็นช่วงที่เหมาะเจาะที่จะในการเรียนรู้ในการศึกษา ปีนี้มีโอกาสได้ศึกษาสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นวัยไหนนะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆท่านไรรอทำกิจกรรมมงคล นะครับพิธีมงคลต่างๆทุกรูปแบบจะเกิดสิ่งที่ดีมีโอกาสเกิดพิธีกรรมมงคลบางท่านได้เข้าใกล้ศาสนามีพิธีกรรมมงคลเกิดขึ้นที่บ้าน นะครับมีโอกาสได้ศึกษาสิ่งใหม่ๆได้พบบัณฑิตผู้ใหญ่ให้ลาภเป็นลักษณะนั้น
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะครับ
อาจารย์คะแล้วการเงินเนี่ยนะคะก็ ช่วงแรกๆเนี่ยต้นปีก็ยังคงสภาพยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมคะแต่ว่าประมาณช่วงมีนากันยาแล้วก็พฤศจิกาธันวาเนี่ย มันจะเริ่มดีขึ้นในช่วงที่อาจารย์ได้กล่าวไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่ทำนายไปแล้ว
ค่ะ แล้วเรื่องงานนะคะอาจารย์
เรื่องงานนะครับดาวการงานตั้งแต่ต้นปีโคจรเป็นเกษตราธิบดีท่านใดที่ทำงานประจำอยู่เนี่ย ก็พยายามเกาะเข้าไว้ อย่าเพิ่งลาออกจากงานนะเดี๋ยวจะตัดสินใจผิด
ค่ะ
นะถ้าจะตัดสินใจลาออกจากงานเนี่ย29 มีนาจนถึง28 กันยา8 พฤศจิกาจนถึงธันวานะครับในช่วงนี้ นะครับมีโอกาสตัดสินใจถูกเพราะนั้นแล้วเนี่ยท่านใดที่มีงานประจำในเกาะไว้ก่อน ดาวการงานยังโคจรโดดเด่นตลอดปีนั่นหมายถึงว่างานนะยังไปได้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะไปเริ่มสิ่งใหม่ๆโอกาสที่จะเริ่มช่องทางรายได้ใหม่หรือการที่จะได้ขั้นในตำแหน่งโอกาสต่างๆหรืองานมันจะมั่นคงมากขึ้นเนี่ย29 มีนาถึง28 กันยาและ8 พฤศจิกายนจนถึงธันวาคม2จังหวะนี้จะมีโอกาสที่ดีในรอบ12 ปี
ค่ะอาจารย์ขอถามในเรื่องของสุขภาพหน่อยค่ะ
นะครับ สุขภาพนะครับปีนี้เนี่ยเจ็บป่วยเจอหมอดีรักษาได้ยาดีแต่ว่าก็ต้องระวังการเจ็บป่วยต่างๆและยิ่งการเจ็บป่วยของคนในครอบครัวจะเกิดขึ้นท่านใดที่รอการย้ายที่อยู่โอนจำนองเซ้งหลักทรัพย์
ค่ะ
นะครับจะเกิดขึ้นในปีนี้โอนจำนองเซ้งรีไฟแนนซ์ หรือดำเนินอะไรต่างๆเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์บ้านรถจะเกิดขึ้นไม่เช่นนั้นจะแปลว่าย้ายที่อยู่หรือซ่อมบ้านซ่อมรถปรับปรุงหลักทรัพย์ร้านสำนักงานเกิดขึ้นไม่เช่นนั้นญาติพี่น้องเจ็บป่วยแน่นอน คนในครอบครัวหรือเป็นญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงหรือคนในครอบครัวที่เป็นผู้หญิงต้องระวังตรงนั้น
อาจารย์คะขอเคล็ดลับเสริมดวงหน่อยค่ะสำหรับชาวราศีกุม
ปีนี้ให้ไปกราบไหว้นะครับ เทพพระฤหัสบดีจะโคจรเข้าทับลัคนาก็ไปอำนวยโชคในเรื่องของ รับโชคเข้ามาหน่อยนะครับท่านใดที่รอโชคลาภปีนี้เกิดขึ้นแน่นอนนะ
ค่ะ
ครับ มีเหตุการณ์ให้ได้เงินง่ายๆนะครับนะขอให้ไปกราบไหว้นะครับ พระปางสมาธิที่วัดไหนก็ได้ที่ศรัทธานะครับพระปางสมาธิ นะอาจจะเป็นลักษณะของ พุทธจารย์โตก็ได้หลวงปู่ทวดอย่างนี้ก็ได้จะเสริมดวงชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างดีในปี2564นะครับนะเป็นพระปางสมาธิหรือเป็นพระพิฆเนศอย่างนี้ก็ได้นะครับรัชกาลที่5อย่างเงี้ยจะเสริมดวงมากเพราะเลข5เนี่ยจะเข้าทับดวงชะตา นะครับ
ค่ะอาจารย์
นะครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ชัยเสริฐกิ่งเพชรมากนะคะที่มา
ครับ
แนะนำแนวทางนะคะในการดำเนินชีวิตนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวนะคะขอบคุณมากค่ะ